สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งนุกเกอร์เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังก่อนนี่ตุ๋นไข่
ตุ๋นไข่
<coughs> นี่ครับเมนูมื้อนี้ตุ๋นไข่เป็ดเดี๋ยวรอชมเบิ่งครับสิแซ่บส่ำใดแบบเด้งดึงๆมื้อนี้
บ่รู้
นี่ครับผมได้ไก่ครับผมเดี๋ยวก็สิอบครับมื้อนี้อบแซ่บๆครับมักสูตรใส่ตะไคร้ใส่นี่ครับใส่ปลาแดกนำก็รอชมเบิ่งครับนี่ครับเป็นไงครับนุกเกอร์โอ้มื้อนี้ก็ได้ปลาแดกหลายเถอะ
หลายบ่แซ่บหลายโพดเดี๋ยวสิปรุงใหม่อยู่หามาใส่อยู่
เดี๋ยวรอ เบิ่ง
นั่นนี่นะ
เดี๋ยวหาแนวมาใส่นี่หมัก
โอ้ยอย่าไปหาย่างมันตัวปาดต้นเอา
ย่างสิอบเอา
ย่างย่าง
นี่ครับไปเก็บผักมาแต่สวนอยู่บ้านครับมีตะไคร้มีหอมป้อมครับผมเดี๋ยวเราจะมาหมักนี่ผักกาดไม่รู้ว่าจะมากินกับหยังครับ
มาหลายโพด
<laughs> ลงไว้นุกเกอร์ส้มเบิ่งครับเป็นไง
โอ้ ยกินยังเหมือนแม่ตัวบักใหญ่โอ้ยมันแม่นตัวบักใหญ่เอียงก่อนเนี่ย
นี่ครับผักออร์แกนิกครับ
ถ้ารูปแน่เอิ้นมือสอบเดี๋ยวพักมึงนี่ตั้งแต่ขนาดแล้วเอาจักรูปหนึงเอา
สุดยอดนะครับ อารมณ์หนึ่งวะ
รูปหนึงนี่
นุกเกอร์สอบผักนี่ครับอันนี้อายุประมาณบ่ทันละถึง2 เดือน
หลายตรงหลายตรง
<coughs> นี่ครับทาลงไปครับทีเด็ด
ผมบอก ยังคือกินเบิด
เลื่อนเหรียญสีนะเหรียญสีนะ
สีใดโน่นนี่สี
นี่เดี๋ยว
แล้วเนี่ยมันปลาไป
สีดำ โอ้โบแมนสีอยู่ดำตัวนี้ <laughs> สอดสมนั่น
นะครับทีเด็ดปลามันสีรสชาติที่อยู่แต่ข้างนอกนะครับมันเข้มกับบ่เป็นหยัง
ระวังมันบ่ไหว
เพราะมันเราบ่ได้หมักไว้
ใส่เกลือหมดถุงก็บ่ค่อยเค็มปานใดเด้อ
แจ็คไล่ลางาน20มื้อมันมีเอ็ดไปงาน
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวไป
โอ้โคตรโคตร
อบกันเลยครับ ครับเข้าเตาแล้วเรียบร้อยครับผมเราจะอบไปเรื่อยๆครับเอา
อยู่ว่าให้มาได้เลยบ่
อยู่บ่ติดเอาเสียวจัก30นาทีครับไฟ180พอนี่เดี๋ยวรอชมครับรอชม
ยัง
มาเบิ่งเมนูนุกเกอร์ครับตุ๋นไข่โอ้นี่ครับมันสิ
เอา
ขันเฮาอบเอามันสิออกสไตล์คล้าย
ก็เฮ็ดเอาอัน เอาหญ้ามา
แซ่บเลย
ๆคล้ายๆอันกินข้าวจี่
ให้เฮ็ดให้ หลายแนวเนาะโอ้ยพา
ให้มีผัก
คล้ายๆจี้ไข่
ไป โอ้ยไปก็ย่างไว้คืนอีก
พร้อม คันมีผักใส่จั่งซี้ครับนั่น
มือเดียวมันก็ได้
เอาแยกกูได้
นะครับ
แม่งจับว่าได้เลยวะ
สุกแล้วครับ
มันหลอกว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> นี่ครับโอ้ใหม่เล็กน้อยครับหลังใหม่หลังใหม่
เดี๋ยวดูสิ
นะ
โอ้
โอ้เปื่อย
โอ้ มึง
ยุ่ยยุ่ยดีเด้คันอบไม่ หลุดออกจากกระดูกเลย
โอ้แต่ขนาดใส่
เอาประตูด้วย
อ๋อ
ดูปีกออกมา
ออกวะ นี
เออ่
อุ้ยสุดยอดเลยครับนี่ อาจจะไหม้เล็กน้อยเพราะว่าใส่น้ำตาลหลายจากอีสานมักน้ำตาลเนี่ยเนาะบ่เป็นหยังดอก
มันมีกินเนาะมันกินแซ่บ
นี่ครับ
มันรู้ตัวเลยว่ะ
มันจะยุ่ยพอดีเลยเราอบ
ใหม่หน่อย ไม่เกี่ยวกับน้ำตาลดอก
เทสสอบเทสสอบ
บ่อันใหม่กูเดาละ
มันก็ไม่เยอะแล้วมันโตด่วนบัดนี้
อืม
อืม
ครับ
เดี๋ยวกัน
ด่ามันกันเหรอ
รสชาติคือไก่เลยว่ะ
ไก่เนาะว่าไงวะ
<laughs> โอ้เปื่อยดีว่ะ
แต่พวกนี้มันบ่ต้องอบโดนดอก
ได้
ไกลๆกันเรากินเช้า
ตำใจแม่แซ่บ
สิ
เอาแม่มึง
ไหนอ่ะ เดี๋ยว
นี่ก่อนหลับอ่ะ
พอดีป่ะ โอ้ทีเด็ดมันอยู่หนังมันเลยครับเข้าเครื่อง
สุกบ้าง
หนังแบบเสียบเลย
บ่อยาก
สุกสุกสุกเปแบบนี้สุกแล้ว สุกบ่ล่ะ
สุดยอด
น้ำไก่ออกว่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บ่แซ่บบ่หันแล้วค่อย โอ้เงียดได้เดี๋ยวว่ะ
โอ้เบิ่งมันหน่อย
ว่าได้มือกันเช้าเนี่ยโอ้มือกูเป็นหยังน่าพวง
ตอนหนังมันนี่ที่เด็ดแหละครับนี่คักก็หมูกรอบคุณเล่น
ยังเครื่องนี่ลง
เดี๋ยวกูตำแก้วมัน บ่ได้ดอก
หาแก้วกัน
กินนี่คือ
เนเชฟแซ็กซี่
โคกูตำแล้วพริกแกงนี่
เยอะมากครับ
เนาะชิม
หนังกรอบหนังกรอบมาก
หนังกรอบพอดีเลย
ครับกรอบมาก
แล้วต่ำไปหมดเลย
สุดที่ได้มื้อนี้
ในการ
นะ
โอ้เป็นแบบเงา
เบิ่งนุกเกอร์เดี๋ยวนุกเกอร์ตำเจียวธรรมดาบ้านๆเฮานี่ก็ได้
แม่ง
พอได้จำนี่ หอมป้อม
เดี๋ยวมันใส่เลย
นุกเกอร์ตำเจียวครับ
เยอะ
เนี่ยไปครับ ชูรสลงไป
มันบังอยู่กระดาน เอาบัง
น้ำปลา โอ้หอมดีว่ะ
สุดยอดแล้วพี่กัน
น้ำอีกหน่อยเนาะ
เอามือไว้บ่เนี่ย
เดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยว
ได้ที่เดี๋ยวเล็กหน่อยเนี่ย
ดาบมาขึ้นใกล้ด่างกับเราเลย
นี่ใส่น้ำไปครับ หอมป้อมบิดใส่เลยนะยังหอม
ใส่หยังแน่ล่ะบักเกิน
ปลาแดกไม่ใช่หรอบ่
ใส่ปลาแดกมันเกี่ยว
เอาก็ใส่ปลาแดกตัวเกี่ยว
บ่
เอาเลยจ้ะ
ได้ละ
เลย
ปลาแดกน้ำปลาผงชูรสโอ้ทำนี่ล่ะพอได้จำ
โอเคครับผม โอ้มาหาทางผิดหนังเบิดแล้วครับเนี่ย <laughs> ไปรสชาติ
ได้กันครับได้กันเรื่องไก่ย่างหาดาวเลย
5 ดาวละ2 ดาว 3 ดาว
ตัวใหญ่หักเนาะว่า
อืม
ก็เช้าเลยส่วน
หุ่นใหญ่เกิน ผมซื้อมา90 บาทมันก็นุกอันแต่ว่าบ่ใหญ่เป็นตัวบางเที่ยง
จัด โอ้ต้องบ่ได้กินตุนหลายมื้อเนาะจัดตุนจักมื้อเฮา ตุนนึงสิแซ่บเด้อ
คืออยู่
นะปีกมัน
ยังถามจิ้มนี่ ในการบ่นุก มึงใส่น้ำจิ้มนี่ว่าได้เทเลย
ใส่อันขอบมันเลย
ไม่ใช่ขอบ
ขอบ
เทลงนี่เอามา
เนาะครับ นั่นละพอดีเป็นน้ำซุปมันพร้อม
เออนี่น้ำซุปใส่
น้ำจิ้มมึงใส่น้ำตาลบ่อยาก ชิมมึงอ่ะ
ใส่ตัวเนาะ
ไม่ดูอ่ะแบบเจ็บ
เอาบ่
บ่ใส่น้ำตาลน่าสิแซ่บเนาะ
นะครับบรรยากาศ
หมูน้ำตรงนี้
บ้านๆครับบ่าวไทยบ้านเนี่ยประมาณนี้แหละ นะจากกีซานขาดน้ำตาลมาเลยจากกีซาน
อาจจะปรุงไม่กัน
<laughs> ต้องตามไปใส่น้ำตาล ตุนไข่นุกเกอร์เบิดไปแล้วครับ เอาออกก่อนตุนไข่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตาเนื้อข้างในมันนี่มันจะได้รสชาติไก่เลยครับเพราะว่าเราหมักบ่โดน
ได้บางหลายเกิน
ใส่หมดเลย
น้ำจิ้มมาแล้วจากกีซานไปเติมน้ำตาลตอนนั้นเปื่อยอยู่ด้วยนี่
เปิ้นเปื่อยยังอยู่ ตัวลงคนลง
พอดีเป็นน้ำซุปครับ
ไม่รู้บ่
ใส่กับน้ำซุปมันเลย
พอจะจำนี่ละ
ปล่อยนกกูว่าเลยเอาเลย
ลองแก้วกัน ปั่นข้าวเหนียวหน่อย ต้องคุยด้วยผักหอมป้อม คุยคำเหนียวไปเลยเผ็ดเดี๋ยวเผ็ด
ยอมยัง
กัดกัดน้ำตาลให้มันเปื่อย บ่มีขากล่องครับมึงขากล่องเหียเบิดแล้ว
อืม
ฉีกครับฉีก
สูตรมันน่าจะ เนี่ยคิดว่ายังไก่เนาะบอกแค่สีว่า
ไว้
โอ้ได้การได้การเข้ากันเลยน้ำจิ้มมันหวาน
โอ้โหตัวอะไร
เนื้อไก่เน้นๆ
น้ำจิ้มไก่เฮาเบิดแล้วบ่เนี่ย
ให้กูไปทางอนาคตเต้านก
นี่กูตีพี่บ้าเลยติ
แจ็ค พี่ เดี๋ยวดู
น้ำจิ้มไก่ยังเดียว ได้การได้การ
ตีตัวหมาหอนรู้บ่
อืม
บ่บูดบ่วะ
ก็มีอันนี้นำครับต้องมีขุยผักนำ
บ่บูดเลย ก็มือเหรอ
น้อยไม่บูด แต่ยิงอยู่
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพอสำนีก่อนครับผมเดี๋ยวกินเรื่อยๆบ่แม่นหยังดอกมันมีขากล้องเดี๋ยวบ่ทันหมู่
เดี๋ยวทำยังไง
โอ้คำเงี้ยละสั่น
เอาเดี๋ยวครับไม่แย่คุณละครับ
ดึงขาหวังเลี้ยงแต่กระดูก
ว่า จะดึงขามาแหมสั่นแม่งดึงได้เด้อเหนียว
เว้ยมันรุ่นบักรุดพุ่นเด้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันอบได้พอดี อ่ะลูกเกิดเสียมปีก
โอ้
ปีกระบอกออกแล้วมันหลุดออกจากกัน
แต่ถูกแล้ว
นะ
โอ้ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าแซ่บ
นี่
สุดยอดแล้วนี่แจ็คกี้ซานนี่เห็นบ่
นี่ครับปีกมันกรอบ
ถ้าขันมักไปจะขึ้นหนึ่งเนาะจังอบมันคือสิแซ่บบ่เนาะ
เฮ้ยเป็น
นี่ครับผมโอเคครับผม
ตัวครับ
เอ้ย
เราจากลากันไปครับ
ตอนหญิงเดียวพัก
ว่าเป็นหยังเด้เขาสิกินเบิดก่อน <laughs> บ่ทันเขาบ่มีขากล้อง
ตอนหญิงเดียวครับ
นะ
ตอนหญิงเดียวพัก
โบ
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ